สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ คลิปนี้อยู่กับสองแอดแอนโนกี้และอดิศรค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ ผ่านปตท.อำเภอ วานรนิวาส
ครับตำบลวานอนนะครับติดไฟแดงอยู่ ไฟแดงอยู่
เราทำดีก็ย่อมได้ดีค่ะ
ครับทำดีย่อมได้ดีครับเกิด
เราเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ฟ้ามีตาเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนใครที่ว่าใครที่ลบหลู่หรือว่า พูดใส่ร้ายกล่าวหาคนอื่นเนี่ย คือเราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ปล่อยให้ เวรกรรม ตามสนอง ทำกับคนอื่นยังไง คิดกับคนอื่นยังไง ก็ไม่เห็นชาตินี้ก็ชาติหน้าค่ะ ถูกไหมพี่ดิศร
ครับ กรรมเป็นเรื่องของการกระทำ
กรรมเป็นเรื่องของการกระทำ อันนี้เป็นเด็กขายพวงมาลัยเหรอ
ครับผมรับไหมครับรับสักพวงไหมฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสองแยดแอนโนกี้และอดิศรค่ะ
ครับ
ตอนนี้สองแยดก็แวบกลับ
ตลาดสด
สกลนคร ตอนนี้เราอยู่ที่
เทศบาลสกลนคร
ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับ
ก็ วันนี้กลับบ้านเร็วกว่าปกติเพราะว่า
ปกติแล้ว
ทำบัตรประชาชนหาย พี่อดิศรทำบัตรประชาชนหายนะคะ
ครับ
หายังไงก็หาไม่เจอ ก็เลยมันจะหยุดยาวนะคะ ก็เลย
เดี๋ยวจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เดี๋ยวจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็เลยบอกลุงพลว่าลุงเดี๋ยวรีบกลับไปทำบัตรประชาชนก่อนนะ
ครับเป็นเท่าไหร่ครับ
นะคะ ก็รีบบอกลุงแล้วก็พากันเดินทาง เพิ่งจะทำบัตรประชาชนเสร็จก่อน4 โมงเนาะ
ใช่
ดีที่คนไม่เยอะเท่าไหร่ มีประมาณ10 คิว
10 คิว ก็มาถึงบ่ายสาม
คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าทำหายตรงไหน ก็เลยเดี๋ยวมันจะหยุดยาว
หาอยู่มหาสารคาม น่าจะ
ตอนนี้ก็เลยหลังจากที่ทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วเราก็เลย มาตลาดเพื่อที่จะมาซื้อดอกไม้ ซื้อพวงมาลัย ซื้อดอกไม้ นี่มาลัยกรเล็ก เห็นซื้อดอกไม้นี่ทุกคน น่าจะพอรู้นะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ วันพระใหญ่ แล้วก็เป็นวันฉัตรมงคลด้วยเนาะ
110
เป็นวันฉัตรมงคลด้วย ก็เลยกลับบ้านค่ะ โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
แวบกลับบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เสร็จ จากที่ทำภารกิจที่บ้านเราก็จะรีบกลับจำปาดงนะคะ ในช่วงเที่ยงนะคะ FC นี่แวะมาซื้อไก่ให้เด็กๆ
ร้านประจำ
ใช่ร้านประจำ
100 100ครับเหมือนเดิม อย่างละ50
อันนี้เป็นร้านประจำ
ซื้อไก่ไปให้น้องหมานะครับ
ใช่ซื้อไก่
เหมือนเดิม
ไข่นุ้ยไข่ตุ๋นแล้วก็พี่หมี
เวลาเข้าบ้านวันพระ สามตัวเขารอกินอยู่
อันนี้คือลูกๆเราเขาชอบมาก อันนี้ก็เป็นร้านประจำแล้วก็ เพื่อนจะแถมให้เราตลอดน้ำซุปนี่คือเลือกได้เลยแต่ว่า
เจ๊เขาใจดีทั้งแจกทั้งแถมแบบ
ใช่ ใช่ ต้อง กับข้าวเย็นวันนี้นุ้งไม่รู้ว่านุ้งจะกินอะไร
ครับ
อยากกินส้มตำเอาอีกแล้ว
ได้แล้ว
โอเค
เข้าบ้านได้
ยังอยากกินส้มตำ มาดูร้านนู้นร้านที่หนูซื้อ
ไปเร็วๆครับ
<laughs> หนูเอาสับปะรดปั่น
แล้วก็สับปะรดครับ
ร้อนมากค่ะทุกคนเดี๋ยวกิน อยากกินผลไม้ปั่นคลายความร้อน อากาศร้อนอบอ้าวมาก
อ๋อ
ที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารป่า หรือว่าอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลเอามาขาย ซึ่งให้แอดเดินก็คงจะไม่ทั่วนะคะ เพราะว่ารีบซื้อของแล้วก็รีบกลับบ้าน FC ท่านไหนที่มาที่สกลนครก็อยากได้ของอร่อยไปทานก็ลองมาที่ตลาดบายพาสดูนะคะ สำหรับค่ำนี้นุกก็มองหา ของที่จะกินค่ะ แต่ว่าร้านส้มตำไม่เปิด แล้วก็ร้าน สลัดนะคะ ก็ไม่มาเอาแล้ว ก็เลยมาเห็นนี่แหละค่ะ คงจะไม่พ้นทุเรียน ต้องเอาไปกินสักชิ้นละ
ไป ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ลูกสาวมารอแล้ว ลูกสาวแม่ ไข่นุ้ยไข่ตุ๋น จ้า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 คิดถึงคิดถึงคิดถึง โอ้โหพี่หมีโซ่ขาดเลยเหรอลูก โอ้โหลูกสาวแม่โอ้ยจ้าจ้าจ้าโอ้ยคิดถึงคิดถึง จ้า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 คิดถึงคิดถึง คิดถึงที่สุดเลยนี่นะคะไข่นุ้ยไข่ตุ๋นแล้วก็พี่หมี นะ โอเคโอเค โอเคโอเครัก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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกสาวแม่ ไม่ต้องกินไม่ต้องกรีด เบาๆเบาๆเรานะ ใจเย็นๆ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  ดูหน้าที่คือยังไม่จบนะคะคือต้องส่งเรา ลงจากรถนะคะ โอ้ นี่ บ้านไม่อยู่หลายวันเนาะลมพายุ ลงรถนี่คือรกเลย มาดูนะคะไข่นุ้ยเขาจะนั่งรอพ่อเขา FC น่ารักมากเลยดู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  ดูมันเห็นพี่ดิสอนไม่ได้ดูค่ะ ดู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 
เออเออเออ
คิดถึงมาก
โอ้เออเออเออ
คิดถึงคิดถึง
อย่างนี้
อุ้มหนูหน่อยค่ะ
โอ้โซ่ขาด
<laughs>
เออ
อุ้มหนูหน่อยค่ะ อืม
โอ้ย ต
จ้ะจ้ะจ้ะโอเคโอเค
ำไข่พ่อสุกเลย
เออตัวนี้ก็ โอเคโอเค
คิดถึงหลายโอ้ยเพิ่งไปเอง
โอ้โอ้ยพ่อกับหนูนะมันถีบแรงแรงนะ
ตัวน่ะเป็นหมูตอนเลยตอนนี้นะ
อืม พ่อบ้านใจกล้า กินอะไร
อ้อนแม่เหรอ
ไม่รู้กินอะไรอยู่ในปาก
อืมได้กระดูกหรือเปล่า
อืม เคี้ยวเฉยๆนะอย่ากลืนนะ คันแขว อืม
เสียงกระดูกแน่เลย
ไอตาหมูอ้วนตัวนี้หมูอ้วนหมูอ้วน
ได้กระดูกมาจากไหน
อันนี้หมูตอน อันนี้หมูตอน อันนี้นะขี้ดื้อ
อืม ขอของกินหน่อยครับ อืม เป็นไง
สำหรับเช้านี้ก็ใส่บาตร เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่านุกไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้เป็นวันฉัตรมงคลด้วยนะแอด
ใช่ครับ
ลูกสาวมาขออะไรอ่ะ มีอะไรให้หนูกินไหมคะ พ่อนะ
เพื่อน ต้องการความรัก ก็ไม่ได้ต้องการอะไรกับเราเยอะนะฮะบางทีเขาอยากหยอกเราเฉยๆนะครับ
เวลาที่เขามองตาเราอ่ะเพื่อนคือมันเขาบอกว่าเขานะเขารักเราเขาแค่ต้องการได้อยู่ใกล้ๆเราเฉยๆ
มีความสุข แค่อยากให้เราจับเพื่อนแน่บ่ายเพื่อนแน่ รักพ่อนะ ตัวนี้นี่ นะไม่โดดไม่โดดลูกไม่โดด
อยากให้อุ้มติดอุ้มตัวดำนะ
ไม่โดดไม่โดด ดูไม่ใช่ตัวเล็กๆแล้วยังอยากให้เล่นอยู่คุณ
อยากให้อุ้ม
ดูเอา
เคยให้อุ้มไง
ยังคิดว่าตัวเองเป็นเด็กอยู่
ทีนี้พี่ดิศรบอกว่า ไข่นุ้ย แอบเอาขนมพระพิฆเนศไปแล้วถึง2ชิ้น หลังจากที่ถวายเสร็จ และตอนนี้ไข่นุ้ยจะมาเอาอะไรอีก รอดู รอบนี้จะขึ้นมาเอาอะไร จะเอาหรือเปล่า ไม่กล้าไม่กล้า จะเอานมจืดหรือเปล่า เอาไม่เอา เอาไม่เอา จะเอาหรือเปล่าแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้แม่หมูอ้วนของเรา ได้นมไปแล้วนะคะ1กล่องแล้วก็ได้ขนมไป2ชิ้น
ความสุขในทุกๆวันนะคะ FC คิดดีทำดีพูดดีและปฏิบัติดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปเนาะเดี๋ยวเสร็จภารกิจทางบ้านนะคะ ในวันนี้แหละช่วงเที่ยงสองแอดก็เดินทางกลับที่จำปาดง ไว้เจอกันที่โคกหนองนานะคะ สวัสดีค่ะ